สวัสดีครับ พบกับผมณัฐกรแล้วนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Point Nemo ครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้างนะครับ มีสถานที่หนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากมนุษย์มากสุดบนโลกนะครับ นั่นก็คือ Point Nemo นะครับ หรือว่าจุด Nemo ซึ่งเป็นขั้วมหาสมุทรที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ หรือว่า Oceanic Pole of Inaccessibility จุดที่ไกลจากแผ่นดินมากที่สุดในโลกนี้เลยนะครับ จุดนีโม่ครับตั้งอยู่ที่พิกัดละติจูดที่ 48.9 องศาใต้ และลองจิจูดที่ 123.4 องศาตะวันตกนะครับ ใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างไกลจากแผ่นดินโลกที่ใกล้ที่สุดตั้ง 2,688 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งถือว่าไกลมากๆ และแผ่นดินที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็ยังเป็นแค่เกาะเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นเกาะดูซี่ไอแลนด์หรือเกาะโมโตนุยนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะอีสเตอร์ที่คนรู้จักกันนะครับ และก็เกาะมาเฮอร์ไอแลนด์อยู่ในแอนตาร์กติกาครับ ด้วยความที่มันเป็นจุดที่อยู่กลางทะเลลึกนะครับ และห่างไกลจากกระแสน้ำอุ่นทำให้จุดนี้ครับแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เลยนะครับ และนักวิทยาศาสตร์นะครับก็ยังพบว่าจุดนี้ครับเป็นจุดที่รกร้างที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ และเขาก็ยังบอกนะครับว่านักบินอวกาศบนสถานีอวกาศแห่งชาตินะครับยังอยู่ใกล้กับ Point Nemo เนี่ยมากกว่ามนุษย์บนโลกซะอีกนะครับ ด้วยความที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ใกล้ๆเลยนะครับนาซาและหน่วยงานอวกาศอื่นๆนะครับจึงใช้จุดนี้ครับเป็นสุสานยานอวกาศนะครับ หรือว่า Spacecraft Cemetery งงไหมครับว่าสุสานยานอวกาศนะครับมันคืออะไร ให้ผมอธิบายนะครับ สุสานยานอวกาศนะครับมันก็คือจุดที่ให้ยานอวกาศดาวเทียม หรือว่าสถานีอวกาศนะครับ ที่หมดอายุการใช้งานแล้วกลับเข้ามายังสู่โลกและตกลงมายังจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดนั้นนะครับก็คือ Point Nemo นี่เองนะครับ อย่างเช่นสถานีอวกาศเมียร์ของรัสเซียนะครับ และในอนาคตนะครับ ISS หรือว่าสถานีอวกาศแห่งชาติ ก็อาจจะถูกส่งลงมาที่สุสานแห่งนี้ได้ครับ ทีนี้ทุกคนก็คงอาจจะสงสัยนะครับว่า Point Nemo นะครับได้ชื่อนี้มายังไง เดี๋ยวผมให้ทุกคนทายนะครับแต่ผมใบ้ก่อนว่า Point Nemo นะครับไม่ได้ตั้งตามชื่อของปลาการ์ตูนที่ชื่อว่า Nemo จากหนังเรื่อง Finding Nemo แน่นอนครับ ผมให้ทุกคน 5 วินาทีครับ 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ โอเค เฉลยเลย Point Nemo นะครับ มาจากชื่อของกัปตันนีโมครับ อันนี้นะครับเป็นตัวละครในนวนิยายของ Jules Verne ในเรื่อง 20,000 Leagues Under the Sea ซึ่งอันนี้ครับเป็นนวนิยายที่เกี่ยวกับกัปตันนีโมและลูกเรือของเขานะครับ ที่ท่องทะเลและท่องมหาสมุทรลึกในเรือดำน้ำที่ชื่อว่า Nautilus ครับ มันสนุกมากนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองไปอ่านดู เรื่องนี้นะครับ teacher ผมตอนป .5 นะครับบังคับให้ผมอ่านเรื่องนี้ ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ อ่ะกลับเข้ามาในเรื่องของเราต่อ แม้ว่าจะไม่มีมนุษย์อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ แต่ปัจจุบัน Point Nemo นะครับก็ยังไม่รอดพ้นจากมลพิษทางทะเลนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้พบไมโครพลาสติกกระจายอยู่ทั่วจุดนี้เลยนะครับ และเป็นสัญญาณเตือนว่าแม้จุดที่ห่างไกลที่สุดของโลกนะครับ ก็ยังได้รับผลกระทบจากมนุษย์เลยนะครับ แล้วเราจะปกป้องโลกได้อย่างไรครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปของผมวันนี้ ทุกคนรู้สึกว่ายังไงบ้างครับผม Point Nemo ลองคอมเมนต์บอกผมด้านล่างก็ได้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ผมทำนะครับ และเดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ภายในไม่กี่วันนี้นะครับ ทุกคนรอชมและฟังได้เลยครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ